อีกหนึ่งความปังใช่ไหมวันนี้มีแต่ข่าวแบบว่าปังๆแล้วก็ทั้งหล่ออีกคนนึงครับนั่นคือหนุ่มคนนี้นะครับหนุ่มสุดคิ้วขวัญใจแฟนคลับอย่างน้องนุนิวชวรินทร์นะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราจำมันได้นะเขาได้ปล่อยซิงเกิลแรกนะครับในชีวิตกับเพลงนี้เลยหมอนอิงที่ดึงนะครับสาวเอลลี่เนี่ยมาเป็นแบบว่านางเอก
จ้ะ
MV ใครที่ฟังแล้วบอกเลยว่า
ครับผม
โอ้ยละมุนอบอุ่นไปหัวใจแล้วก็ได้นะครับอย่างพี่แอมอัจฉริยานะครับมาช่วยแต่งเพลงนี้บอกเลยว่าปังจริงๆนะครับล่าสุดนะครับแฟนคลับนะครับของน้องนุนิวนะครับได้มาแสดงความยินดีให้กับเจ้าของเพลงเพราะว่าวันนี้นะครับหมอนอิงทะลุ10
อะไรโอ้ย
ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล
<laughs> ว้าว
้ว ปล่อยมาเพียง 7 เดือนเท่านั้นนะครับ10 ล้านวิวคุณผู้ชมทำให้เกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นครับแฮชแท็กซบหมอนอิงครบ10
จ้ะ
ล้านครั้งมาแล้วนะครับติดเทรนด์เป็นอันดับที่ 1 ทันทีเชื่อว่าน้องนุนิวล่ะภูมิใจอย่างมากกับเพลงนี้นะครับก็เหล่าแฟนคลับนะครับก็สามารถไปฟังกันได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหมอนอิงเนี่ยเขาติดชาร์ตนะครับ
อืมอืม
iTunes นะ36 ประเทศรวมไปถึงนะครับติดชาร์ตนะครับ iTunes นะครับ worldwide เป็นอันดับที่ 9 อีกด้วยเลิศมากคุณผู้ชมยังไม่พอนะกับเพลงหมอนอิงนะครับเพราะว่าหมอนอิงอ่ะยังติดชาร์ตนะครับยอดขายนะครับ digital global นะครับของ Billboard มาเป็นอันดับที่ 12 และยังมียอด
อืม
stream นะครับใน Spotify นะครับมากกว่า 4 ล้านครั้งอีกด้วย
ว้าวไม่ธรรมดาเลยให้พักก่อนเดี๋ยวหนูจะพูดให้
ไม่ธรรมดาเพลงนี้คือปังจริงๆกับหมอนอิงนะ
<laughs> น่ารักกุ้งกิ้งกิ้งของแก้วมากอ่ะแล้วยังไงต่อแม่จ๋า
น่ารัก ไม่หมดอีกเพลงหมอนอิงจบไปแล้วใช่ไหมครับยังมีอีกหนึ่งเพลงนะบอกเลยว่าปังมากเมื่อเขามีซิงเกิลพิเศษกับคนคนนี้แหละคนที่คนรู้ว่าใครนะครับนั่นคือเฮียซีนั่นเองเมื่อเขานะครับมีซิงเกิลนะคุณผู้ชมพิเศษมาฝากกับเพลงที่ชื่อว่า
อ้อ เร็วเร็วเร็ว
เนี่ยว่าเราจะพูดว่าเป็นแบบเพลงหรือแบบว่าธรรมดาไงปิ๊งไป เพลงถ้าเพลงจะว่าปิ๊งไปปะ
เออ
ถ้าเป็นแบบว่าถ้าไปฟังกันแล้วนะปิ๊งไปปะปิ๊งไป
เราก็จะเขินได้
เราจะเคยไงโซไบเบบี้คุณผู้ชมมามอบความสุขนะตอนนี้ได้ฟังกันแล้วนะครับแต่ว่า MV เต็มๆนะหาฟังกันได้วันแห่งความรัก14 กุมภาพันธ์ตลบอบอวนไปด้วยความรักแน่นอนนะครับส่วนใครที่ยังที่เราบอกไปว่าตอนนี้ฟังได้แล้วนะครับกับหลายช่องทางมากมีทั้ง
อืม
Spotify iTunes Store นะครับ Deezer แล้วก็ SoundCloud คุณผู้ชมโอ้ยอยากให้ถึงวันที่
อืม
14 วาร์ปเลยได้ไหมเพราะว่าเราอยากดู MV แบบเต็มๆว่าจะละมุนอบอวนด้วยดอกกุหลาบหรือเปล่าหรือไม่ก็
อ่า เออ
มีสีชมพูวิงวิงหรือเปล่า
อ๋อแต่ถ้าจากอันนี้ก็คือ
จะเป็นแนวแบบว่า
มีความแบบว่า
นักศึกเขาเรียกอะไรนะ
ห้องสมุดสื่อรักเออ
ไดอารี่สื่อใจ
เออ เอ๊ะ เธอเป็นใคร
แล้วก็ดูจากชุดนี้เหมือนกับเป็นแบบว่า เป็นนักเรียนแบบว่าคล้ายๆแบบว่า high school
ต่างโรงเรียนไหมหรือว่ายังไง
แอบรักนะ
เออ
เราก็คิดไปก่อนแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากดูแล้วเราก็อยากดูวับไปวันที่
อืมอืมอืม
14 เลยได้ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกประมาณ 2 วันแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ไปฟังเพลงกันก่อนนะครับล่าสุดนะครับทั้งคู่นะครับก็ได้มาเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชมเริ่มจากเฮียเซียนก่อนนะครับเขาได้มาเคลื่อนไหวกันว่านี่เลยฟังกันหรือยังครับฟังแล้วปิ๊งไหมรอ
อืม
MV นะว่าแต่ฟังแล้วชอบท่อนไหนบ้างบอกกันหน่อยแล้วเธอน่ะปิ๊งฉันบ้างปะ
อื
มาต่ออีกหนึ่งหนุ่มก็คือหนุ่มนุ้นนี่นะครับก็ได้มาเคลื่อนไหวเช่นกันบอกว่าไปฟังกันนะทุกคนชอบกันไหมมาบอกหน่อยนะนุกับเฮียชอบมากน่ารักมากก็เธอน่ะปิ๊งไปปะ
ม เออมันต้องมีความหมายอยู่แล้วเนาะเพลงนี้เออ <chuckles>
ปิ๊งไปปะปิ๊งไปปะ แต่ว่าเพลงคือดีมากนะใครไปฟังแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่าแห่งการฟินแน่นอนนะครับ
อืม
อยากฟังแล้วว่าที่14นะต้องมาดูกันนะครับแฟนๆก็อดใจรอนะครับเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนับถอยหลังกันได้เลยนะครับ
เอ อ เดี๋ยวรอดู MV กันแบบเต็ม
อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ ใช่เห็นแต้วบอกว่าเพลงนี้นะขึ้นติดเทรนด์แล้วใช่ไหม อันดับ 1แล้วคุณผู้ชม
ว้าว <chuckles>